มาดูศึกวันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นศึก
โอ้โห
ใช่
ใหญ่นะฮะตะวันฉายกับซุปเปอร์บอน
ครับผม
ค่ะ
แล้วมวยคู่ใช้คำว่ามวยคู่ประกอบรายการหรือเปล่าเนี่ย
big name ทั้งนั้นเลย
โอ
มันเหมือนมวยคู่เอกทุกคู่เลยอะ
้ ใช่
เสกสรรพระจันทร์ฉายอะไรพวกเนี้ยโอ้ยมา
ตะวันฉายไปเลยเสกสรร
อืม
กันเพียบเลย
กุหลาบดำอะไรมาหมดเลย
ครับ
ค่ะ
<coughs> แล้วก็ใครที่ได้รับชมหลายคนได้รับชมนะ
ค่ะ
โอ้โหก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกทุกคู่จริงๆนะ
ฮะ
ครับแล้วใน
จริง
วันนั้นนะครับนี่ครับดูบนเวที
คนที่สนุกสุดน่าจะอยู่ตรงกลางหรือเปล่าท่านนายก
ท่านนายกนี่สนุกมากนะเพราะท่านนายกนี่ชอบกีฬาอยู่แล้วนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับก็ได้ร่วมชมศึกวันลุมพินีนะแล้วก็พร้อมประกาศสนับสนุนมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดังไกลทั่วโลกนะครับก็เป็นศึกใหญ่นะครับ
<laughs> ค่ะ อืม
นายกเศรษฐาก็ได้ร่วมชมการแข่งขัน
ค่ะ
ใน รายการที่มีคู่เอกคือตะวันฉายพีเคแสนชัย
ครับ
นะแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทขึ้นป้องกันแชมป์ครั้งที่2กับผู้ท้าชิงนะซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินก็ถือว่าเป็นระดับแนวหน้านะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีพลเอกเจริญชัยหินเทานะครับผู้บัญชาการทหารบกนะ
อืม ค่ะ อ่ามี
อืม
คุณแพทองธารชินวัตร
ค่ะคุณอุ๊งอิงก็ไป
นะครับประธานคุณอุ๊งอิ๊งก็ไปประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
อืมนะคะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรมนะคะประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาและก็แน่นอนค่ะดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคือเข้ามารับชมด้วยเพราะจริงๆอ่ะคือเขาบอกว่าจะทำให้มวยไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมา
มี อืม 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 อ่า เดี๋ยวนี้นี่คำว่าซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็เรียกว่าใช้กันแพร่หลายเลยนะ
นะได้ยินกันบ่อยนะ
แต่ผมว่ามวยไทยนี่มันเป็นยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีกนะ
อันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ปะ
อือหือ
นี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์อีกคนหนึ่ง
อู้สวยมากเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
แต่ผมพี่อ่านชื่อเธอไม่ถูกนะอะไร
อืม
แบล็กอะไรสักอย่างว่าอ่านไม่ถูก
หืม
ชื่อเธอมีชื่อไม่ใช่เหรอ
ค่ะชื่ออะไรชื่ออะไรให้อ่าน
ไม่รู้อ่านไม่ถูกจริงๆอ่านไม่ถูกทีนี้ท่านนายกก็บอกว่า ผมรู้สึกยินดีที่ได้มาสนามมวยเวทีลุมพินีนะเพื่อรับชมศึกวันลุมพินี 46 ที่วันแชมเปี้ยนชิพถ่ายทอดสดไปทั่วโลกก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณชาตรีสิทธิยอดธงนะที่ ได้นำพาวันแชมเปี้ยนชิพสู่ระดับโลกแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้มวยไทยอันเป็นสมบัติอันทรงคุณค่าของชาติ
ค่ะ
ครับ
ในฐานะคนไทยนะครับผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มวยไทยเป็นหนึ่งในกีฬาชั้นนำที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกในระยะหลังมานี้นะอาจจะกล่าวได้ว่ามวยไทยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ของไทยแล้วก็เป็นที่รู้จักมากที่สุดทั่วโลก
อืม
ผมต้องการเห็นนักมวยไทยครูมวยชาวไทยก้าวไปสู่ระดับสากลมีโอกาสได้แข่งขันและก็ถ่ายทอดวิชาความรู้เพื่อเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมของไทยสู่สายตาชาวโลกนะครับขณะที่คุณชาตรีบอสใหญ่ของวัน
ครับ
คุณชาตรีนี่เป็นลูกครึ่งใช่ไหมไทยญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็โอ้โหชีวิตลำบากตั้งแต่เด็กอ่ะแล้ว
ใช่
อืม
ก็สุดท้ายไปอยู่อเมริกา
ใช่ฮะ
แล้วไปตั้งตัวที่นั่นโหค่อนข้าง
จากคนรวยเคยเป็นคนจน
คนรวยก่อนแล้วก็บริษัทที่บ้านนี่ล้มละลาย
นะฮะ แล้วก็ล้มละลาย
แล้วก็
ไปใช้ชีวิตที่
ฝ่าฟัน
ไป
อเมริกานั่นแหละ
มานะอืมสู้ชีวิตมา
ใช่โอ้โหฝ่าฟันมามาก นะครับก็คุณชาตรีก็บอกว่าผมอยากจะกล่าวขอบคุณ ท่านนายกเศรษฐาที่ให้เกียรติมาที่นี่ท่านคือนายกรัฐมนตรีของไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เข้ามาชมการแข่งขันในสนามลุมพินีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
ฮะฮะฮะ
แล้วก็พร้อมกันนี้ผมขอขอบคุณ ผู้บัญชาการทหารบกนะพลเอกเจริญชัยหินเทาสำหรับความเมตตาของท่าน
ค่ะ
ONE Championship ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพไทยอย่างดียิ่งทำให้มวยไทยก็ได้รับความนิยมแพร่หลายไปทั่วโลกด้วยคือมีโอกาสเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับเวทีลุมพินีก็
ใช่
ต่อให้เป็นเวทีลุมพินีใหม่
อือหือ
ค่ะ
ชื่อลุมพินีมันก็ยัง
ติดอยู่ในใจ
มนต์ขลังมันยัง
เป็นมนต์
แฟนๆอ่ะ
มีอยู่
ขลังนะแล้วก็ขอขอบคุณคุณแพทองธารชินวัตรประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติด้วยครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า
เออนะคะ ค่ะ อืม
ONE Championship คงไม่อาจจะไปต่อได้หากขาดการสนับสนุนจากบุคคลสำคัญเหล่านี้เช่นเดียวกับแฟนกีฬาทั่วโลก
นะครับคือ
โอ้
ในฐานะคนทำมวยนะฮะท่านผู้ชมครับ เห็นภาพนี้แล้วบอกตามตรงครับว่าดีใจที่บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่คนระดับ
อืม
big name ของในประเทศเนี้ยให้การสนับสนุนมวยไทยให้การ
อืม
ค่ะ
สนับสนุนในรายการ ONE Championship เนี่ยมากมายขนาดนี้นะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า เรื่องของมวยไทยเนี่ยมันมีมายาวนานแล้วคู่กับประเทศไทย
อืม
เราพยายามที่จะผลักดันมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง
อืม
อืม
ในการที่จะให้คนทั่วโลกเนี่ยหันมาฝึกฝนเรื่องของมวยไทย
อืม อืม
ซึ่งตอนเนี้ยเราทำได้ดีแล้วเรามาถูกทางแล้ว
ใช่
อืม
นะแต่ว่าการต่อยอดนับจากนี้ไปเนี่ยตรงจุดนี้น่าสนใจนะครับคุณจะทำไงที่จะให้บรรดาชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยหันมาสนใจเรื่องของมวยไทยให้เป็นกีฬาอันดับหนึ่งให้ได้นะครับอย่างน้อยคุณก็จะต้องสร้างเทรนเนอร์ที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของมวยไทยนะฮะสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้
อืม ค่ะ เออ
พูดภาษาจีนได้พูดภาษา
อืม
อืม
ญี่ปุ่นได้นะครับในการที่จะส่งออกไปเพื่อที่จะไปสอนนักมวยเหล่านี้ให้มีความรู้เรื่องของมวยไทยมากขึ้น
ใช
นะครับและจะทำให้เรื่องของมวยไทยในตลาดโลกเนี่ยมันโอ้โหบูมขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยทีเดียว
่
อ่า
แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่นายกรัฐมนตรีมาบุกเวที
นะครับ
อ่า
แบบนี้ นะคะ
ใช่นะครับ
คือต้องบอกว่าก็ทำให้เห็นแล้วแหละว่าภาครัฐเองก็ตื่นตัวในเรื่องของการสร้างกีฬาอย่างมวยไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่บอกคือต้องเชื่อไหมคะว่าเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะท่านนายกไปก็คือวันศุกร์ใช่ไหมพอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาต้องไปน่าน
อือหือ
ไปดูเรื่องของหนี้อะไรอย่างเงี้ยหนี้
อืม
ครับ
นอกระบบไปแก้หนี้ปรากฏว่านักข่าวก็จะไปรอถามประเด็นเรื่องหนี้ใช่ไหม
ฮะ
อ่า
นายกบอกว่านี่ผมขอคุยก่อนเลยเรื่องเวทีวันมวยไทยนะสนุกมาก
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เสียดายมากไม่ได้ดูคู่สุดท้าย
เห็นไหมล่ะ เห็นไหม
ใช่ใช่อ๋อดูไม่ทันอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
แล้วแกก็บอกว่าเสียอย่างเดียวใช่เสียอย่างเดียวคือเวทีแสงสีเสียงดีหมดเหลือแค่ว่าที่นั่งน้อยไปหน่อย
ละ
อ่า
เอาอย่าขยายอีกเหรอแหมนี่มันเป็น big match big match ทำให้
บิ๊กแมตช์
เออ
คนดูมันเยอะ
แต่ว่า
ใช
ไงว่าอย่างนั้
่
ไฟปกติเต็มไหมเดี๋ยวนี้ถ้ามวยไทยทั่วๆไป
นนะฮะ อ่าฮะ ก็ ยังไม่เต็มแต่ว่าใกล้เต็มนะครับก็
ใกล้เต็มใช่ไหม
อืม
นอกเหนือจากเรื่องของ ONE ลุมพินีแล้วยังจะมี RWS เหมือนกันที่เวทีมวยราชดำเนินก็จะมีการจัดเนี่ยลักษณะแบบนั้นก็ยิ่งใหญ่ก็ทำมาคู่กันแข่งกันมาว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ โอ้ยนั่นก็จัดใหญ่เหมือนกัน
อืม
ครับก็ ผมไปดูคู่ของซุปเปอร์บอลกับทางด้านของตะวันฉายนิดหนึ่งกุยดูเปล่ากิ๊บดูเปล่า
ครับ ดูผมดู ผมดู
โอ้โห
นิดนึงหนูได้ดูนิดนึงแล้วเออ
ตั้งแต่คู่แรกๆเลย
คู่เนี่ยเป็นการชิงแชมเปี้ยนมวยไทยนะฮะของทางซุปเปอร์บอลซุปเปอร์บอลที่เป็นผู้ท้าชิงตะวันฉายเนี่ยเป็นแชมป์
ค่ะ ป้องกันแชมป์ใช่ไหมตอนนี้
คือเรามีโอกาสที่ได้ไปดูตะวันฉายซ้อมที่ค่าย PK เนี่ยนะครับ
อืม
เห็นรูปร่างของแล้วเนี่ยโอ้โห lean มาก
อืม
ซิกแพค
ไม่มีไขมันเลย
หลังเหลืองปึกเลยเอาไม้หน้าสามตีนี่ไม้มันสงสัยไม้หน้าสามหัก
อืม
โอ
พี่ลองไปขอ้ตีเขาดิพี่
นะโดนสวนกลับมาแน่นอนเลย
โดนสวนกลับมาสิอืม
นะ คือความแข็งแรงแข็งแกร่งของตะวันฉายเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวางแผนการชกเมื่อวานนั้นวันศุกร์ที่ผ่านมายอดเยี่ยม
อ่า
แข้งซ้ายเตะซ้ายถีบซ้ายถือว่าเป็นการทำลายจังหวะของซูเปอร์บอล
อืม อืม
ซูเปอร์บอลเนี่ยพยายามที่จะเปิดเกมบุกเข้าหา
อืม
แต่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยโดนเตะโดนถีบ
อืม
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันพยายามจะต่อยเข้าไปนะก็มีโดนหมัดเหมือนกัน
อืม
อืมอืม
สำหรับทางด้านของเจ้าตะวันฉายโดนเตะเจาะยางเหมือนกันดูที่ขาเนี่ยโอ้โห
ตะวันฉาย มีอ่ะ ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เลยเราไปดูมานะคือฝากรอยเท้าเอาไว้อะจริงๆเลย
เออเออ
นะฮะก็โดน
อืม
ถ้าเตรียมมาไม่ดีนี่
จริงๆนะ
ถูก
มีสิทธิ์ไหม
มีสิทธิ์เลยนะเออ
ยางแตกได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันดูดิชกเสร็จก็กอดกันลักษณะแบบนี้
นี่ ใช่ก็ ใช่แต่ว่าพอยกท้ายๆนี่ซุปเปอร์บอลก็เหมือนจะหมดแล้วนะแต่ว่ายอมแล้วคือไม่
ยอมละคือว่ารู้ว่าสู้ไม่ได้ละ
คือไม่ทันน้องละ
อืม
ก็แต่ว่านี่แหละ มวยไทยคือผมว่ามวยไทยในฝรั่งหรือว่าชาวต่างประเทศเขารู้จักมานานแล้วนะ
โอ้โห
ผมว่าจริงๆแล้วมันไกลกว่าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์แล้วในความรู้สึกผมนะมวยไทยมันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แล้วมันเป็นเหมือนมรดก
ฮะ
ไปไกลแล้วนะ
ใช่มันเป็นเหมือนมรดกทางเรียกว่าศิลปะการต่อสู้ที่ทุกคนรู้จักแล้วอ่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ย
นะ
อืม
คือมันอดเปรียบเทียบไม่ได้อย่างเราเนี่ยโตมากับมวยไทยเลยพี่แบนอย่างพี่แบนนี่แน่นอนโตมากับสนามมวยเลยในทุกวันเนี้ยคือตอนเนี้ยถ้ามันจะมีแบบความแตกต่างระหว่างมวยไทยกับมวยไทยของวันเนี่ย
อือหือ ฮะ
มันก็ชัดเจนในเรื่องว่า
ต่าง
วันเนี่ยมันต่อยห้ายก
อืม
คือ
มวยไทยมันก็มีห้ายกเหมือนกันแต่มันไม่ได้ต่อยห้ายก
อืม
อ่าฮะ
ต่อยแค่บางยก
อ่า
ที่มองเห็นเลยนะใช่ไหมอาจจะไม่ใช่ทุกคู่หรอกแต่ว่า
ใช่
หลายๆคู่มันเป็นอย่างเงี้ยคือเล่นตามแบบ เล่นตามอะไรกันแน่คือคุณชกตามอะไรกันแน่ทำไมยกห้าบางทีคุณ
ใช่ใช่
เออบางทีก็ไม่ชก
รักษา รักษารูปมวยคุณไม่ต่อย
มันมีเรื่องของการพนันมาข้องเกี่ยว5
อ่า
4 3 2เนี่ยอย่างเช่นเวทีอื่นๆเนี่ยนะฮะก็เราก็จะเห็นมวยที่เห็นมวยไทย5ยกเนี่ยนะครับบางทียก5เนี่ยนะครับ เขี่ยกันไปเขี่ยกันมา
อืม
อยู่กันคนละมุมกรรมการก็เรียกมาให้ชกมันก็ไม่ยอมชกกันก็อยู่คนละมุมเนี่ยแหละนะฮะ
นั่นสิ นั่น
เออ
นั่นเลยพี่แบงค์
ตรงจุดเนี่ยมันก็เลยทำให้เพราะว่าไอ้ความมันไอ้ความสะใจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไปตกอยู่ที่วันมวย3ยก
ใช
อ๋อ
ส่วนให่ญ่เนี่ยมวยวันเนี่ยต่อย3ยกยกเว้นมวยคู่ชิงแชมป์จะต่อย5ยก
อืม
นะครับ
อืม
วันเนี่ยขึ้นมาใส่เลยนะครับถ้าหากชนะน็อกได้น็อกคู่ต่อสู้ได้จะมีโบนัสให้
ใส่สุด
350,000 บาทคุณคิดดูไอ้เงินก้อนนี้นะฮะยุคนี้สมัยนี้มันหาได้ง่ายๆแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
อืมมีโบนัสอีก อืม
อืม
นะ
ก็ถ้าในความรู้สึกของเราที่อาจจะไม่ใช่ว่า คนวงในซะทีเดียวคนวงนอกที่มองมวยไทยเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจอ่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนหยุดอยู่กับที่เหมือนกันนะแล้วปล่อยให้
เนี่ย
วันที่มาทีหลังเนี่ยแซงด้วยมวยไทยเลยอ่ะ
อืม
ทั้งนั้นที่เราก็เป็นมวยไทยอยู่แล้วมวยไทยเนี่ยทุกคนมันก็ต้องมาที่เมืองไทยป่ะ
นะ อือหือ
ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วครูมวยต่างๆที่ไปทำหน้าที่ซึ่งเขาเป็นอดีตนักมวยอ่ะ
ครับ
เขาทำหน้าที่ได้ดีนะพี่แบนไอ้พวก แม่ไม้มวยไทยอ่ะผมเห็นก็คือฝรั่งมันเป็นคนที่ใช้คือฝรั่งนะจระเข้
อ่าฮะ
อืม
ฟาดหางศอกกลับ
ศอกกลับใช่
อะไรทุกอย่างฤาษีบทยาหรืออะไรเนี่ยคนที่กล้าใช้กลายเป็นฝรั่งกลายเป็นนักมวยต่าง
ฝรั่ง
อือหือ
ประเทศ ผมว่านะในมุมผมว่ามันก็น่าอายเหมือนกันนะที่นักมวยไทยไม่กล้าใช้อ่ะ
อ่า
เพราะถ้าใช้แล้วหลุด
อืม
เสียรูปมวยใช่ไหมพี่แบน
ใช่บางทีแบบว่าใช้ไปแล้วเนี่ยกลายมาเป็นว่าออกทะเลถ้า
อ๋
เขาเอา
ไม่โดนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไง
ออืม
ออกทะเลแล้วเสียราคาหรืออะไรเงี้ย
อืม
ถามว่าจะให้เป็นอย่างนี้ต่อไปจริงไหมอ่ะมันก็ไม่ควรนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวหลังๆปุ๊บจะกลายเป็นว่าท่าที่มันเป็นท่าแบบเด่นๆดังๆเนี่ยไม่กล้าใช้กัน
คือจริง ไม่นักมวยไทยไม่กล้าใช้ต่างประเทศใช้แล้วใช้มาน็อกมวยไทยด้วย
ไม่กล้าใช้
โอ
อืม
เอาจริงอ่ะเพราะ
มันมี
้
จริงๆแม่ไม้มวยไทยมันอันตรายในตัวมันเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ เออ เราเนี่ยผมก็อยากจะ ยังอยากเห็นนั้นมวยไทยที่ลุมพินีมวยไทยที่ราชดำเนินเนี่ย
ครับ
ที่เป็นของเราเองอ่ะ
อืม
เรียกว่า ขึ้นมาสู่ความ เรียกว่าเป็นที่หนึ่งอ่ะ
แต่
มันต้อง
อืม
มันจะทำได้ไม่รู้ไม่ได้หรือเปล่าไม่รู้
อือหือมันก็ต้องฝ่าด่านหรือว่า
อืม
หลายๆอย่างในการที่จะ ผลักดันไม่ให้มวยไทยเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของการพนันมากจนเกินไป
การพนัน
ก็พนันก็พนันไปแต่เราก็ต้องตัดสินให้มันอะไรอย่างนี้เปล่า
เพราะว่า ฮะ
ก็เขาจะพนันก็ ช่วยไม่ได้พนันในสนามมวยพนันได้นี่ใช่ไหม
มันใช่มันเป็นเรื่องของการพนันที่ถูกกฎหมายแต่ถ้าหากว่า
เออ แต่
เรามัวที่จะไป ให้นักมวยเนี่ย ไม่ออกอาวุธแล้วมัวไปเกี่ยงไปในเรื่องของการพนันมากเกินไปเนี่ยความเสื่อมมันจะตามมาตรงนี้ต้องฝากเอาไว้เลยนะฮะทุกเวที
ผมว่าใช่ศรัทธามันจะหายไปนะ
อืม
ด้วยนะอ้าว
พอละ หมดเวลาแล้วพี่
อ้าวโอเค
อืมไป เดี๋ยวแบบพอดีคุยเรื่องมวยก็มันก็เพลินนะ
มันก็
น่า
มันก็เพลินมัน
เพลิน
ใช่
ก็เพลิน
ก็นั่นแหละก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่มันก็ควรจะได้รับทั้งการสนับสนุนการผลักดันให้ไปถูกทิศถูกทาง
กุ๊กกิ๊ก
อืม
สมัยพี่โตมาพี่ยังรู้สึกว่ามียอดมวยหลายคนที่เราคุ้นชื่อ
อ่าฮะ
แต่ละคนฉายาแบบว่าคือมันแบบมันดูอมตะมันดูแบบว่าน่าภูมิใจนะเดี๋ยวนี้มันรู้สึกว่าไม่ค่อยมีหรือว่าเรามันยังมีอยู่แต่ว่าผมอาจจะห่างวงการมวยไปเอง ยอดมวยอ่ะผมว่าไม่มี
มันเกิดขึ้นน้อย
น้อยแล้วนะ
โอ้มันน้อยกว่า
จนบางที
มันน้อย
เดิม
ยอดมวยขึ้นมาในอย่างล่าสุดเนี่ยในรายของเพชรจักรจันทร์ช.5
แล้วนะ
พยัคฆ์ได้เพิ่งได้ยอดมวยของการกีฬาแห่งประเทศไทยหมาดๆนะรับรางวัลไปไม่นานแล้ววันเสาร์ได้ต่อยปรากฏว่าแพ้เลย
อืม อืมอืม
อ
อ๋อ
นะบางคนืก็บอกว่าโดนอาถรรพ์ยอดมวยเล่นงาน
ม
อ๋ออาจจะ
เป็นซะอย่างนั้นไป
เออ
แต่ว่าความเป็นที่รู้จักในวงกว้างอ่ะมันไม่เหมือนมันยุคก่อนจริงนะยุคก่อนมันยังดูมันยัง
ก็ ยุคก่อนมีหลายคน
โอ้โหคือพูดชื่อมาคือมัน
อืม
หายห่วงอ่ะหลาย
ผุด
อมตะ
คนเลย
ผาดน้อยวรวุฒิ
โอ้นั่น
น้าหมูแข้งทอง
ยิ่งเก่านะไม่ใช่เหรอไม่ใช่
นี่สนิทกับผมเลย น้ำหมูเนี่ย
อื
ของผมเนี่ยไปทันเนี่ยก็ตอนยุค
ม
อาจจะหลังมาแล้วก็พวกพี่มาศพวกวังจันทร์พวกอะไรพวกเนี้ยเจริญ
เออฮะ
เออ
ทองอู้หลายคน
ครับ
นะฮะอ่ะโอเคก็ว่ากันเรื่องมวยก็เชื่อว่าจริงๆแล้วมวยไทยเนี่ยหลายคนแฟนกีฬาบ้านเราก็ภูมิใจในมวยไทย่นะ
อืม อ่ะ ใช ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้มันก็ยังเอาใจช่วยอยู่ว่าเฮ้ยอยาก
อืม
อืม
ให้กลับมาแบบมีศรัทธาเหมือนเดิม
ใช่ แต่ที่แน่ๆก็คือก็ไปไกลแล้วนี่ ก็ดังไปถึงยุโรปอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเอาบรรจุเข้าไปในโอลิมปิกด้วยนะคะอ่ะ
อืมอืม อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา